เจ้าของแล้วก็จะไม่ได้เสียงเขาคือเก่าเลย
วันนี้เขากินอะไรยำตีนไก่
โอ้ย
ยำตีนไก่เจ้าภาพคือคุณสมพงษ์นั่งเขม่าอยู่นั่นยิ้มเป้ยนะครับยกนิ้วให้เลยครับเจ้าภาพ
เอาเด้ามาหน่อยเอ้ยเหล้า
เอาเหล้าเอาเด้าเอ้ยเหล้านะครับไม่เด้าเหล้าตอนนี้เจ้าภาพเขาดื่มน้ำใสใจไม่จริง
เจริญเจริญ
เจริญเจริญนะครับเจริญนะโยม
เจริญนะโยม
บอกคือ
ตอนนี้คนนี้เป็นช่างนะครับวันนี้ทำงานเสร็จถอดเสื้อแล้ว
เบอร์
เมียยังไม่มี
ตอน เสร็จนี้เมียยังไม่มีเซ็ตหน้าอยู่หน้าเขาจะขาวหน้าแดงแล้วที่กินมาก ส่วนนี้คืออาจารย์ หนวก <laughs> อาจารย์สมช่างตัดผมประจำอู่ นะครับใค
เออไอ้ตัดผมไม่ได้
รจะตัดผมก็มา
ไอ้สมนึกมาว่าจะจ้าง 100ว่า
หากันนะครับ
คือตั้งแต่ที่ว่า
ครับขอบคุณครับอันนี้มัน
มื่นยังเอา
เอา
เจียงมาไว้ เอามากับเมียเล่นนี่
ตัดเลยตัดเลยครับ
หัวหนึ่ง
กล้าให้100ว่า
เอา
หวยว่าให้เขากล้าว่าเขาจะกล้าให้ตัว
สมนึก
แมน
เอ้า มื้อนั้นข่อยก็ให้อยู่เด้แต่มื้อนี้บ่ให้
ว่าสมนึกมา